เรื่องของการรักษาวินัยกฎจราจรแล้วก็ปฏิบัติตามกฎจราจรนะคะก็พบว่าในพื้นที่ห่างไกลของสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ยังประสบปัญหาการไม่สวมหมวกนิรภัยของประชาชนค่ะซึ่งก็ทำให้เกิดอุบัติเหตุขึ้นบ่อยครั้งนะคะแต่ว่าเมื่อชาวชุมชนจุฬาภรณ์พัฒนา สิบสอง อำเภอสุขิรินจังหวัดนราธิวาสได้มีโอกาสเข้าร่วมโครงการชุมชนปลอดอุบัติเหตุเขตธุรกันดารพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้แล้วก็ได้เรียนรู้กฎจราจรมากขึ้นก็พบว่าอุบัติเหตุทางท้องถนนนั้นลดน้อยลงติดตามจากรายงานของคุณจิรพรคำพาพันธ์ค่ะ
หมู่บ้านจุฬาภรณ์พัฒนา สิบสอง อำเภอสุขิรินทร์ จังหวัดนราธิวาส คือพื้นที่ห่างไกล อยู่ติดแนวชายแดนไทยมาเลเซีย ชาวบ้านที่นี่เพิ่งเริ่มเรียนรู้กฎจราจรเป็นครั้งแรก ตามโครงการชุมชนปลอดอุบัติเหตุเขตธุรกันดาร พื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ ทำให้มีป้ายเตือนจราจรในชุมชนเห็นอย่างได้ชัด ทั้งที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน
หลังจากที่ชาวบ้านเริ่มมีการเรียนรู้กฎจราจรได้เพียง แปด เดือนเท่านั้น ผู้นำชุมชนก็ได้นำป้ายเตือนจราจรมาติดไว้รอบๆชุมชน เพื่อที่จะสร้างความคุ้นเคย สร้างความเคยชินให้กับชาวบ้าน ได้เรียนรู้กฎจราจร แล้วก็ในระหว่างที่ต้องเดินทางเข้าไปในตัวจังหวัด ก็ป้องกันไม่ให้ชาวบ้านนั้นทำผิดกฎจราจรด้วยค่ะ และที่สำคัญนะคะ ยังสามารถช่วยลดอุบัติเหตุทางถนนในจังหวัดนราธิวาสให้ลดลงด้วยค่ะ
เจ้าหน้าที่ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยบอกว่า สาเหตุที่เริ่มทำโครงการนี้ เพราะชาวบ้านที่อยู่ตามแนวชายแดน ไม่มีความรู้เรื่องกฎจราจร เมื่อเข้าไปในพื้นที่เขตเมือง จึงมักถูกตำรวจจับวินัยจราจรทุกครั้ง
เข้าไปในตัวเมือง ชาวบ้านก็โดนจับในเรื่องของวินัยจราจร เพราะขับไม่ถูกว่าไปซ้ายไปขวาสี่แยกไฟแดงอะไรก็แทบจะไม่เข้าใจเลย แล้วถามว่ารู้ไหมว่ามีเรื่องของใบขับขี่อะไรไหม เขาไม่ทราบเลย เพราะว่าหมู่บ้านนี้ก็จริงๆแล้วคือเป็นหมู่บ้านปิดมาเกิด เป็นหมู่บ้านจนจีนคอมมิวนิสต์เดิม
ชาวบ้านส่วนใหญ่ใช้รถมอเตอร์ไซค์เป็นยานพาหนะ แต่กลับไม่มีหมวกนิรภัย เพื่อแก้ปัญหานี้ แผนงานป้องกันและแก้ไขอุบัติเหตุสอจร และสำนักงานป้องกันบรรเทาสาธารณภัยนราธิวาส จึงสนับสนุนหมวกนิรภัยให้ชาวบ้านได้ใช้ ขณะที่อาลีมามะ ชาวบ้านที่เริ่มเรียนรู้กฎจราจรเป็นครั้งแรกบอกว่า เขาสนใจที่จะทำใบอนุญาตขับขี่รถจักรยานยนต์ แต่ชุมชนอยู่ไกลจากตัวจังหวัด ทำให้มีปัญหาในการเดินทาง
ถ้าได้อยากได้ก็บริษัทช่วยนะช่วยพวกเรานะ ให้ได้ใบขับขี่ทุกๆคนนะ <laughs> ถ้าได้ขับขี่มีใบขับขี่ก็สบายนะสบายมากนะเดี๋ยวนี้ก็จะสู้อาเซียน จับ ขับมอเตอร์ไซค์ไปเข้ามาเลก็ไม่ได้นะทำไมมีใบใบขับขี่
ขณะเดียวกันผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสก็รับปากว่าจะประสานงานสำนักงานขนส่งจังหวัดให้เข้ามาทำใบอนุญาตขับขี่รถจักรยานยนต์ให้กับชาวบ้านเพราะต้องการให้เป็นชุมชนต้นแบบลดอุบัติเหตุทางถนนในพื้นที่ห่างไกล
แต่เนื่องจากว่าเดี๋ยวนี้ที่สุขิรินเนี่ยจะพัฒนาเพิ่มมากขึ้นนะครับจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวเป็นแหล่งเรียนรู้ต่างๆขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีรถจากนักท่องเที่ยวมาเลเซียเข้ามามากขึ้นรถจากคนในเมืองก็มาเที่ยวมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นแทนที่เราจะขับรถมอเตอร์ไซค์กันเฉพาะอยู่ในครอบครัวเดียวกันในหมู่บ้านคนประมาณสักร้อยกว่าครัวเรือนมันก็จะมีรถข้างนอกเข้ามาเพราะฉะนั้นเนี่ยการขับรถให้ถูกกฎจราจรเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญ
ขณะนี้ชาวบ้านที่ร่วมโครงการชุมชนปลอดอุบัติเหตุเขตทุรกันดารพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ได้ตระหนักให้ความสำคัญในการป้องกันอุบัติเหตุมากขึ้นส่งผลให้อุบัติเหตุทางถนนในชุมชนตั้งแต่ปีที่ผ่านมาลดลงอย่างเห็นได้ชัด จิราพร คำพาพันธ์ ไทย พี บี เอส รายงาน